สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสข่าวเราเท อี พี ที่สี่สิบเอ็ดนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนเราจะปลอมตัวเป็นไก่ผู้หญิงนะครับไปปักธงกันในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะใส่ชุดฟรีเหมือนเดิมเลยนะครับ skin ปืนที่ถืออยู่ก็ฟรีนะครับผมแล้วก็สำหรับชุดนะครับสามารถมาหาแลกได้จากโทเค็น เอ เอฟ ตรงนี้เลยนะครับราคาต่อชิ้นนะครับจะอยู่ที่ห้าสิบโทเค็นนะครับทั้งเสื้อนะครับแล้วก็กางเกงเลยนะครับก็สองชิ้นนี้ราคาหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับผมแล้วก็สำหรับหมวกของเรานะครับเป็นหมวกสิงห์นักบิดนะครับก็ราคาห้าสิบโทเค็นนะครับแล้วก็สำหรับรองเท้าตรงนี้นะครับได้ฟรีมานะครับเกมแจกนะแล้วก็มีขายอยู่ตอนนี้นะครับสิบเก้าเพชรนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็สำหรับท่าทางวันนี้นะครับที่พี่จะเอาไปก็ตามนี้เลยนะครับก็มีแค่ท่าแร่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็นะครับจะมีเป็นท่าเรียกงูเห่าออกมานะครับนี่เลยนะครับสวดมนต์เรียกงูนะครับนี่นะครับหล่อเท่ปะล่ะเออนะครับก็เป็นท่าใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็นะจะมีเป็นในส่วนของท่าแดนเซอร์อันนี้เลยนะครับนี่นะครับเจนนุ่นโบนะครับหล่อเท่นะครับแล้วก็นะครับสามีเป็นในส่วนของท่าสกาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ท่า เอ เค นะครับผมนี่หล่อๆเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไป act กันในโซนเลยดีกว่านะครับนี่ขอ act ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแม่ขิงนะขิงนิดนึงนะฮะโอ้โหหล่อจัดนะครับแล้วก็จะมีเป็นท่า เอ เค นะครับตามนี้เลยนะครับผมนี่โอ้โหท่านี้แบบมีกลิ่นนะมีกลิ่นออกมาจากท่านี้นะครับทุกคนโอเคไปทุกคนไป let's go เลยดีกว่าไปเหม็นนะเนี่ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้จุด act กันดีกว่านะห้องนี้แบบผมอยาก act อย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับเออนะครับผมอยาก act อย่างเดียวห้องนี้นะครับแม่เดี๋ยวแบบเราไปย่อๆกับผู้สาวสักทีนึงก่อนดีไหมนะครับไปขอย่อสักทีนึงก่อนแล้วกันนะย่อคนนี้หน่อยแล้วกันนะคนนี้คนนี้คนนี้นะครับย่อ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 เนี่ยเอ้ยเขาย่อเราด้วยแล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงครับนี่เนี่ยมานี่มานี่พามานี่มานี่มานี่มาเร็วมาเลยมานี่มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่มานี่มานี่เอ้ยมีคนรู้จักด้วย <laughs> โอ้โหเกินมีคนรู้จักด้วยทุกคนจบแล้วมานี่มานี่ยืนนี่เออยืนยืนเดี๋ยวพา act ตรงนี้เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละมาทุกคนครับเดี๋ยวเราพา act นะทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม เย็ดเค <laughs> หล่อเท่จัด <laughs> โอ้โหมีคนรู้จักเราด้วยทุกคนครับแหมมีคนรู้จักเราด้วยนะโอ้เกินแหมไม่ไหวเลยอ่ะให้หัวใจไปทีนึงครับแล้วก็ act ไปนิดนึงแล้วกันในห้องนี้แบบอยากมา act เฉยๆอะไรเงี้ยนี่แหมความหล่อเท่นี่มันอะไรกันนะครับแหมหล่อจริงหล่อจริงแหมไอคนชื่อท็อปนี่หล่อทุกคนเลยเนี่ยเพิ่งดู อี พี ที่สิบด้วยโอ้โห แล้วก็นี่เอเคมกรไปฮะเยเค โอ้โหมีคนรู้จักเราใช่นะฮะทุกคนครับโอเคไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไป let's go นี่ขอเต้นแอคน้องๆไว้สักทีนึงก่อนแล้วกันมีคนดีใจด้วย <laughs> โอ้โหโอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปไปบ่ายน้องก่อนนะฮะไปให้หัวใจน้องไปทีนึงไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวกันดีกว่าเนาะนะครับวันนี้น้องเจี๊ยบกับนุยอยากมาหาผู้บ่าวครับผมนี่นะฮะโอ้โหห้องนี้คนตึงๆจะจัดนะฮะนี่ย่อนิดนึงแล้วกันนะครับย่อย่อย่อแหมฮันแน่ฮันแน่แหมฝั่งนี้มีเต้นไก่ใส่กันด้วยนะฮะทุกคนครับแหมก็เดี๋ยวเราลองให้หัวใจไปนิดนึงฮะนี่แหมเหมือนเขาจะไม่ค่อยสนใจเราเลยนะเราเป็นไก่อะโอ้จบแล้วนะฮะเลยลองย่อสองคนนี้หน่อยแล้วกันนะย่อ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 แล้วก็ให้หัวใจไปครับนี่นะฮะให้หัวใจไปหน่อยแล้วกันนะฮะก็ให้หัวใจไป เยสเค เนี่ยมีกดท่าพร้อมกันด้วยทุกคนนะฮะหล่อเท่นี่หล่อเท่ย่อหน่อยแล้วกันนะย่อคนนี้โอ้โหเขามาย่อเรานี่คนนี้ก็ได้นะคนนี้คนนี้หัวคาบุกิฮะพี่ครับเออนะอ่าพี่ครับพี่ครับนี่พี่ครับนี่ย่อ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 หน่อยแล้วกันนะฮะทุกคนครับนี่เล่นด้วยได้เปล่าอ่าหนูเล่นด้วยได้ไหมหนูเล่นด้วยได้ไหมไก่เอ้ยโอ้จบแล้วทุกคนโอ้โหเดี๋ยวทุกคนครับเขาว่าเราไก่อะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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  เกินไป โอ้โห เยสเคแรงแกนเด้อทุกคนโอ้โหแรงแกนด่าเราไก่หรอโอ้จบแล้วย่อย่อย่อนี่ย่อปัญญาขึ้นบ้าง หนูไม่มีหรอกพี่เออหนูไม่มีหรอกพี่นี่หนูไม่มีหรอกพี่อ่ะหนูไม่มีหรอกพี่นี่เยสเคเกินไปเกินไปโคตรหยามเราทุกคนโคตรหยามอ่ะ เออหนูอยากเล่นด้วยน่าสมเพชเหรอโอ้โหจบแล้วโอ้โหโดนตีไก่ใส่ด้วยทุกคนครับผมว่าผมไม่ไหวแล้วแหละนะผมเริ่มไม่ไหวแล้วแหละ เออนะครับผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะโอ้โหอย่าว่าน้องด้วย จบแล้วทุกคนฮะมาผมว่าเดี๋ยวเราแอคกันดีกว่าทุกคนครับเนี่ยไม่เล่นกับไก่อะโอ้โห เกินเกินมาทุกคนครับเดี๋ยวเราแอคกันเลยดีกว่านะ เยสเค เยสเคมาทุกคนหนึ่งสองสาม
Ooh, I'ma act a damn fool.
เย้หล่อเท่ดิปักใส่ไปอีกทีนึงนี่แล้วก็แอคไปนี่มีเปล่าพี่มีแบบหนูไหมอ่ะเหมือนเท่โอ้โหเกินพี่มีแบบหนูไหมอ่ะพี่มีแบบหนูไหมอ่ะนี่พี่มีแบบหนูไหมอ่ะนี่ เนี่ยหล่อเท่หล่อเท่แหมเกิน เกินไป โอ้โหเกินไปว่ะโอ้โห แอคจัดทุกคนฮะนี่ นี่ปักอัดหน้าไปเยสเค นี่หล่อเท่ หล่อเท่นี่ โอ้โหเกินจบแล้วนี่แอคไปแอคต่อไม่รอแล้วนะนี่แหมหล่อเท่ความหล่อเท่นี่มันอะไรกันนะฮะก็นี่แอคต่อแอคต่อแอคต่อไม่รอแล้วนะนี่โอเคหล่อเท่จัดทุกคนฮะแหมผมบอกเลยระดับนี้แล้วหล่อเท่จัดฮะนี่แหมความหล่อเท่นี่มันอะไรกันโอ้โหพวกนี้เขาก็ไม่หยุดอ่ะเขาไม่หยุดอ่ะนี่ปักใส่อีกฮะนี่ปักใส่อีกฮะ นี่นี่ปักรัวๆฮะทุกคนครับปักรัวๆ ปักรัวๆปักรัวๆฮะปักแบบสะใจครับผม เท่ทุกตรงเลยฮะเท่ไหมครับน้องๆพี่เท่หรือเปล่าเออนี่ครับนี่แหมเราโดนแรงแกนด่าเกินไป เกินไปนี่ จบแล้วนี่แหมแอคต่อไม่รอเลยนะโอ้โหทุกคนแหมเปิดมาเราโดนว่าไก่เลยอ่ะเขาไม่เล่นกับไก่อ่ะจบแล้วแรงแกนโอ้เกิน <laughs> เข้ามาด้วยกันแน่เลยสองสามคนเนี่ยโอ้โหเกิน <laughs> เกินไปดิปัก อัดหน้าไปทุกคนครับ เคส <laughs> ปักต่อ นี่แค่ธง <laughs> เอ้ยธงราคาครึ่งแสนนะครับอืมนะฮะโอเคทุกคนไปผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้แบบเราโดนด่าอีกแล้ว <laughs> จบแล้ว ตีไก่ใส่เราด้วยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่แหมเต้นเต้นโยโยโยย่อย่อนี่ไปทุกคนไปเปลี่ยนห้องกันแหมให้หัวใจไปทีนึงปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้สาวกันดีกว่าเนาะข้างๆเราก็มีผู้สาวยืนอยู่ฮะตอนนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาใครดีฮะทุกคนครับแหมหรือว่าจะเอาคนที่แบบข้างๆเราเมื่อกี้นะน่าจะเป็นเนื้อคู่เรานะครับแล้วก็คนนี้เขาแต่งตัวอะไรของเขาเนี่ยโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวแต่ก็เท่นะเออนะครับเท่เท่ดีนะเราย่อคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับย่อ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 แหมเขาไม่ย่อเราเลยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวทักทายก่อนเลยฮะอ่าพี่สาวครับพี่ครับนี่ฮะพี่สาวครับพี่สาวครับย่อหนูหน่อยอย่าเมินหนูนะอย่าเมินหนูนะครับหนูขอร้องอย่าเมินหนูได้ไหมอ่ะหรือว่าเป็นผู้บ่าวดีฮะทุกคนครับผู้บ่าวก็ได้นะเฮ้ยผู้บ่าวก็ได้นะคนนี้คนนี้ย่อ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 หน่อยละกันฮะ เฮ้ยดูดิเขาเมินเราหมดเลยอ่ะจบแล้วใครดีฮะทุกคนครับอ่ะคนนี้ก็ได้นะหัวข้างคาวนะหัวข้างคาว ย่อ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 เฮ้ยโอ้โหเขาไม่สนใจเราเลยฮะพี่ครับพี่ครับนี่โอ้โหเดี๋ยวไม่สนใจอย่างนี้เดี๋ยวเราไปแอคละกันนะทุกคนนะเออนะฮะเราต้องแอคแล้วแหละนะครับเขาไม่สนใจเราเลยอ่ะโอเคทุกคนไปผมว่าเดี๋ยวเราต้องไปแอคแล้วแหละนะทุกคนครับผมไม่ไหวแล้วนะครับผมไม่ไหวแล้วนะครับผมนี่มาเดี๋ยวเรามาแอคกันดีกว่าทุกคนครับโอ้โหท็อปไม่ไหวฮะท็อปไม่ไหวจริงบอกเลยว่าท็อปมันไม่ไหวแหมความหล่อเท่นี่ท็อป ท็อปไม่ไหวนะฮะท็อปรับไม่ไว้ไม่ได้นะทุกคนครับมาทุกคนครับมาเดี๋ยวเรามาแอคกันดีกว่าหนึ่งสองสาม เยสเคหล่อจัดฮะทุกคนครับแหมเท่บอกเลยว่าเท่จัดนะนี่โอ้โหเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะเออนะฮะโอเคทุกคนไปผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราเต้นกันเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันนะครับห้องนี้แบบไม่มีใครสนใจเราเลยอ่ะจบแล้วโอ้โหหนูแฟนพ่อมึงอะไรเนี่ยโอ้โหจบแล้วทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่แหมให้หัวใจไปทีนึงปึ๊บปึ๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวกันดีกว่านะครับผมแหมคลิปนี้นะฮะเราต้องหล่อเท่นะครับบอกเลยว่าเราต้องหล่อเท่ครับเฮ้ยเดี๋ยวเราไปย่อผู้บ่าวคนนี้ดีกว่านะทุกคนครับไหนคนนี้ก็ได้นะคนนี้คนนี้คนนี้นะนี่คนนี้ก็ได้นะครับผมนี่ย่อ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 หน่อยละกันนะฮะย่อหน่อยก็ให้หัวใจไปครับนี่ฮะหนูชอบพี่นะอะไรเงี้ยเอออ่า หนูชอบพี่นะหนูชอบพี่นะนี่นะฮะแล้วก็ให้หัวใจไปครับนี่แหมความหล่อเท่นี่มันอะไรกันแหมพี่หล่อเท่เกินไปแล้วอ่ะเออนะพี่หล่อเท่เกินไปอ่ะหนูชอบนี่นะฮะพี่หล่อจังนี่พี่หล่อจัง <laughs> แหมเขานิ่งมากเลยทุกคนเขาไม่สนใจเราเลยอ่ะ <laughs> ใช่พี่ท็อปปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ อ่าไม่ใช่ค่ะคือใครหรอนี่นะไม่ใช่ค่ะคือใครหรอ ขำขำขำอีกที <laughs> เกินไปนะทุกคนครับนี่แหมนี่ผู้บ่าวคนนี้คือใครนะผู้บ่าวคนนี้คือใครเนี่ยฮะคนนี้คือใครเนี่ยโอ้โห เกินนี่อีกแล้วอีกแล้วผู้บ่าวคนนี้คือใครเนี่ยคือใครหรอไม่เชื่อละ <laughs> นี่คือใครหรอนี่แหมเดี๋ยวเรามาแอคกันดีกว่าทุกคนครับนี่เราขอแบบบุยนี่เต้นเต้นเต้นโยโยโยหล่อเท่นิดนึงฮะหล่อเท่ขอแบบหล่อเท่นิดนึงแล้วกันนะทุกคนครับนี่เนี่ยเรามาแอคกันเฉยๆในห้องนี้แบบเรามาปั่นนะแบบมาแกล้งปั่นเฉยๆนะนี่ย่อย่อนิดนึงฮะย่อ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 นะฮะแล้วก็ให้หัวใจคนนี้ไปทีนึงฮะให้หัวใจไปทีนึงแล้วก็นี่แอคแอคไปเลยนะทุกคนครับนี่แอคไปเลยนะทุกคนเนี่ยหล่อเท่หล่อเท่จัดแหม หล่อบอกเลยว่าหล่อหล่อจัดหล่อจัดคนนี้ผมบอกเลยว่าเขาจะแบบต้องมีอะไรซ่อนไว้อยู่แน่นอนนะฮะนี่เต้นเต้นเต้นโยโยโย <laughs> แหมหล่อหล่อแหมเรามันคนหล่ออยู่แล้วนะฮะปักธงเลยฮะไม่มีนะไม่มีอ่าไม่มีนะไม่มี <laughs> ไม่มี <laughs> นี่เยสเคโดนปัดคอใส่ด้วย <laughs> โดนปัดคอใส่ด้วยทุกคน <laughs> เกินไปเกินไปโอ้โหมีคนมาตีหัวด้วยฮะทุกคนครับไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราแอบปักธงกันดีกว่าทุกคนครับแหมคนนี้แบบ นี่คนนี้ต้องมีปักธงแน่เลยทุกคนครับเชื่อไหมถ้าผมว่าผมปักธงคนนี้จะปักตามผมอะไรเงี้ยเออนะหาหลอกเขานี่ <laughs> ทุกคนเชื่อไหมถ้าผมผมปักธงเนี่ยคนนี้เขาจะปักใส่ผมด้วยไว้ทุกคนครับมาหนึ่งสองสามลองดู เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเขาต้องปักใส่ผมด้วยเนี่ยเออนะเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเซนส์ผมมันแรงเว้ยทุกคนเซนส์ผมมันแรงจัดเนี่ย <laughs> แล้วก็นี่แอคไปทุกคนครับนี่หัวใหญ่แกโอ้ผมไม่ชอบเลยหัวใหญ่เนี่ยโอ้มันน่ารำคาญนะโอ้กากว่ะเนี่ย <laughs> เป็นโดนด่าอีกแล้วกูเนี่ยโอ้โดนด่าตลอดเลยอ่ะนี่เต้นเต้นแหมความหล่อเท่นี่มาอะไรกันนี่เยสเค หล่อเท่นะคนนี้แบบต้องแรงแกนหน่อยต้องแรงแกนอยู่แล้วนะถ่ายแรงดูดิอ่าถ่ายแรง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 มันไม่เห็นนะมันหัวโตอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนไปผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าทุกคนไปห้องนี้ไม่น่ามีแล้วแหละนะไป let's go นี่แอคไปหนึ่งดอกนี่หล่อเท่เนี่ยความหล่อเท่นี่มาอะไรกันอือหือหล่อจัด โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาผู้บ่าวกันบ้างเนาะนะครับห้องนี้แบบอยากมอบผู้บ่าวอะไรเงี้ยนี่ย่อๆพี่คนนี้หน่อยแล้วกันนะครับพี่ครับพี่ครับอ่านะเรียกพี่ก่อนเลยฮะอ่าพี่ครับนะครับนี่ทักทายพี่ก่อนเลยครับพี่ครับพี่ครับย่อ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 เออนะครับพี่เขาน่าจะสนใจเราอยู่แหละนะครับแล้วก็ให้หัวใจพี่ไปทีนึงครับ นี่นะครับพี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่ออะไรคะนี่พี่ชื่ออะไรคะอ่านะขอวนนิดนึงแล้วกันฮะวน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 แหมนะแล้วก็นะฮะสำหรับอายุผมคิดว่าคงไม่เกินสิบแปดนะชื่อนัทครับพี่อายุเท่าไหร่พี่อายุเท่าไหร่ถ้าให้ผมทายนะก็สิบแปดฮะเออนะครับแหมท็อปผู้ทายอายุไม่เคยถูกฮะต้องถูกแล้วแหละนะสิบแปด สิบแปดฮะทุกคนครับยังไงก็ต้องสิบแปดแล้วแหละนะครับสิบแปด ยี่สิบสี่โห โห โหหนูสิบสี่เฮ้ยหนูสิบสี่นี่หนูสิบสี่โอ้โหท็อปผู้ทายอายุไม่เคยถูกฮะ พี่เป็นแฟนหนูไหมเออนะพี่เป็นแฟนหนูเปล่าอ่า พี่มาเป็นแฟนอ่าหนูไหมเออนั่นพี่มาเป็นแฟนหนูไหมนี่นะพี่มาเป็นแฟนหนูเปล่าแล้วก็ให้หัวใจไปเดี๋ยวหนูเปย์พี่เองอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวหนูเปย์พี่เองนะฮะอ่าเดี๋ยวหนูเปย์พี่เองเปย์พี่เองยังไม่นอนอีกเหรอเดี๋ยวหนูเปย์พี่เองย่อย่อย่อยังไม่นอนค่ะพี่เออ ยังครับ ยังครับยังครับเรารอปิดเออยังครับเราลองปิดยังครับเรารอปิดนี่เดี๋ยวหนูเปย์พี่เองมาเป็นแฟนหนูนะอะไรเงี้ยนะฮะเออแหมมันต้องอย่างงี้ไว้ทุกคนแหม step การจีบผู้บ่าวนะแหมเราต้องเปย์นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวหนูเปย์พี่เองนี่นะฮะเดี๋ยวหนูเปย์พี่เองนะฮะเออนะฮะแล้วก็ขำไป นอนได้แล้วโอเคนอนได้แล้วนี่ทุกคนครับมาเดี๋ยวเรามา act กันนิดนึงแล้วกันนะขอ act นิดนึงครับทุกคนครับมาทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม
So sore from ripping on these vocal cords, they like swords cut deep as my words are born. I'm upset, cause ain't nobody heard of us yet. A few mil with the first man bet, and we ain't never ever gonna forget. I fill my time with blood and sweat.
แหมหล่อเท่ฮะทุกคนครับหล่อเท่หล่อเท่แหมระดับนี้แบบหล่อจัดนะฮะหล่อครึ่งห้องนะครับแหมกินขาดฮะทุกคนครับนี่เยโลมาพี่มาเป็นแฟนหนูไหมอ่าพี่มาเป็นแฟนหนูไหมนะฮะเออพี่มาเป็นแฟนหนูไหมพี่มาเป็นแฟนหนูเปล่าพี่นัทฮะพี่นัทคะพี่นัทพี่มาเป็นแฟนหนูไหมคะพี่มาไหมคะพี่นัทเออมาไหมคะพี่นัทคะหนูอยากได้พี่เป็นผัวหนูอยากได้พี่เป็นผัวนะเออนะฮะอยากได้พี่ เป็นผัว <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยเออเอาใหม่ฮะอ่าเป็นผัวนะฮะนี่หนูอยากได้พี่เป็นผัวนะฮะแล้วก็ย่อๆแล้วก็ให้หัวใจไปทุกคนนี่แล้วก็เต้นฮะนี่แดนแดนไปทุกคนนะแดนไปทุกคนไปผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าครับทุกคนครับห้องนี้ไม่น่ามีแล้วแหละนะครับผมไป let's go นี่แล้วก็โอ้โหอุ้ยเกินด้วย <laughs> ขำไปทีนึงไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้วให้หัวใจไปจุ๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้สาวผู้บ่าวกันดีกว่านะครับห้องนี้ขอผู้สาวแล้วกันนะครับคนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้ขอย่อนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ให้หัวใจฮะนี่ครับอ่าพี่สาวครับพี่สาวครับนี่ฮะพี่สาวครับนี่นะฮะเรียกก่อนเลยฮะเรียกก่อนเลยพี่คนนี้แหละคนเนี้ยคนเนี้ยคนนี้เลยฮะพี่ย่อย่อเราหน่อยย่อหน่อยหล่อเร็วนะฮะย่อหน่อยเร็ว พี่ชื่ออะไรฮะพี่ชื่ออะไรอ่ะพี่ชื่ออะไรอ่ะนี่นะฮะแล้วก็ให้หัวใจไปครับนี่แม่น่ารักจังนะครับโอ้โหน่ารักน่ารักนะฮะ เย้มีคนนี้ให้หัวใจเราด้วยให้หัวใจเขานิดนึงเลยฮะทุกคนครับปักปักอะไรเนี่ยโอ้มีคนจำได้อีกแล้ววิวจ้าเฮ้ยหนูชอบพี่วิวอ่า หนูชอบพี่วิวนะฮะนี่นะฮะหนูชอบพี่วิว <laughs> หนูชอบพี่วิวแล้วก็ให้หัวใจไปนะฮะมาเป็นแฟนหนูไหมเออนะฮะมาเป็นแฟนหนูไหมอ่ามาเป็นแฟนหนูไหมพี่มาเป็นแฟนหนูไหมพี่นะฮะนี่แล้วก็ให้หัวใจพี่วิวอีกทีนึงฮะ อายุเท่าไหร่นะพี่คิดว่าคงไม่เกินสิบแปดนะอ่านะฮะพี่อายุเท่าไหร่นะฮะไวไปเปล่าพี่อายุเท่าไหร่โอ้โหไม่ไวหรอกพี่ไม่ไวพี่อายุเท่าไหร่อ่ะสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดหรอหรือว่าสิบเก้านะฮะยี่สิบโอ้โหทายผิดอีกแล้วทุกคนครับโอ้โห หนูสิบสี่ค่ะนี่หนูสิบสี่ค่ะ แล้วก็ให้หัวใจไปอีกทีฮะเย้แค่นะฮะโอ้โหน่ารักน่ารักเฮ้ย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 โอ้โหอะไรตกใจหมดเลยฮะทุกคนครับ มาเป็นแฟนหนูนะมาเป็นแฟนหนูนะอ่าแล้วก็ จุ๊บจุ๊บเออมาจุ๊บจุ๊บนะฮะนี่มาเป็นแฟนหนูนะจุ๊บจุ๊บนี่จุ๊บจุ๊บนะฮะแล้วก็ให้หัวใจไป นี่นะน่ารักน่ารักโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราแอคกันดีกว่านะพาวิวมานี่พาวิวมานี่นี่ทุกคนวิวมานี่เร็วพี่วิวครับมานี่เร็วตายละ <laughs> โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราแอคกันเลยดีกว่านะทุกคนครับไปตรงนี้แหละนะตรงนี้แหละตรงนี้เลยทุกคนครับแหมจุดแอคของเรานี่ตรงนี้แหละนะครับทุกคนขอแบบแอคกับวิวดีกว่านะแอคกับวิวตรงนี้นะมาทุกคนครับหนึ่งสองสาม วิวเข้าไปนู่นนะทุกคนโอ้โหจบแล้ว <laughs> วิวเข้ามานี่เฉยเลยฮะนี่ปักอีกทีหนึ่งโย่นะฮะนี่ปักกับพี่วิวอีกทีนึงฮะทุกคนครับปักไป ปักหัวไม่ตีเลยฮะทุกคนครับแอคไปนะครับนี่น่ารักหล่อเท่ด้วยนะครับโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคก็ไปทุกคนครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี หน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมได้ตามคำขอทุกคนเลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็สำหรับแนวปั่นเลขห้องนะครับอันนี้ก็ต้องรอนิดนึงนะเดี๋ยวจัดให้นะครับพอมาทำยากนิดนึงเนาะโอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนเลยนะครับผมจุ๊บๆครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับไปแล้วบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆนี่หล่อเท่หล่อเท่ต่อยหน้ามันนี่นะฮะรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆนี่น่ารัก บึ้ม